20 ครับ ข้อนี้เป็นการรบกวนสมดุลนะครับ มาดูสมดุลของมันนะ ก็คือจะมี N2O4 ครับ N2O4 แล้วก็สลายตัวนะครับเป็น NO2 ครับ อย่าลืมดูสมการนะครับ อันนี้ใส่ 2 ไปข้างหน้าด้วยนะ โอเคครับ ตรงนี้เนี่ยครับ เวลาที่เข้าสู่สมดุลเนี่ย สมดุลครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ปล่อยให้มีการสลายตัวเนี่ย มันก็จะเข้าสู่สมดุลครับ ที่สมดุลแรกเนี่ยครับจะมี N2O4 เนี่ยที่ภาวะสมดุล 0.5 โมลครับ หลังจากนั้นมีการรบกวนสมดุลครับด้วยการเติม N2O4 เพิ่มเข้าไปครับ N2O4 นะครับเป็นสารที่อยู่ในสมการนะ ดังนั้นถ้าเติมเข้าไปเนี่ยก็สามารถรบกวนสมดุลได้ชัดเจนนะครับโอเคไหมพอเติมเข้าไปครับก็จะมีการปรับเข้าสู่สมดุลใหม่ พอปรับเข้าสู่สมดุลใหม่เนี่ยครับสารณภาวะสมดุลเนี่ยก็จะมีปริมาณแตกต่างไปจากสมดุลเดิมครับ สมดุลเดิมนะครับมี N2O4 0.5 โมล แต่ว่าสมดุลใหม่เนี่ยมีเท่ากับ 0.72 โมลครับเขาบอกว่าการที่ตัวสมดุลใหม่เนี่ยครับมันมีค่าเปลี่ยนเป็น 0.72 เนี่ยแสดงว่าไอตอนที่เติมเข้าไปเนี่ยครับเติมเข้าไปในปริมาณเท่าไหร่ครับถามหาปริมาณที่เติมนะครับสำหรับข้อนี้นะ ขั้นแรกครับในเมื่อมันเป็นการรบกวนสมดุลครับสมดุลเนี่ยครับค่า K เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามการรบกวนสมดุลครับดังนั้นทั้งก่อนรบกวนสมดุลกับหลังรบกวนสมดุลเนี่ยค่า K มันยังเหมือนเดิมนะครับค่าคงที่สมดุลเนี่ยยังเหมือนเดิมนะ เราลองมาคำนวณค่า K ก่อนครับ ค่า K นะครับของสมดุลเคมีนี้นะก็จะเท่ากับ ความเข้มข้นครับของ NO2 อย่าลืมยกกำลังสองนะครับเพราะว่ามันมีสัมประสิทธิ์ด้านหน้านะตรงนี้ยกกำลังสองเลยนะครับ NO2 ครับความเข้มข้นของ NO2 เนี่ยยกกำลังสองหารด้วยอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งซ้ายคือ N2O4 อันนี้คือคำนวณค่า K ของสมการนี้ใช่ไหม เราสามารถเอาตัวเลขนะครับปริมาณที่เขาให้เนี่ยในช่วงสมดุลแรกครับแทนค่าหาค่า K ได้เลยครับ N2O4 0.5 NO2 ครับ1โมลนะก็แทนค่าเข้าไปครับ โอเคครับก็จะได้นะครับว่าค่า K เนี่ยเท่ากับ2ครับค่า K มีค่าเท่า2นะ ในเมื่อได้ค่า K มาแล้วครับคราวนี้เราลองมาคำนวณครับตามสิ่งที่ข้อนี้เขาต้องการให้เราหานะ เขาต้องการให้เราหานะครับว่าตอนรบกวนสมดุลเนี่ยเติม N2O4 เข้าไปเท่าไหร่นะเราลองมาคำนวณครับในภาวะที่มีการรบกวนสมดุลนะเขียนตามปกติเลยครับก็คือสมดุลเคมีมีช่วงเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็เข้าสู่สมดุลใหม่ใช่ไหม เราคิดนะครับภาวะที่มีการรบกวนสมดุลครับ ตอนที่จะเริ่มรบกวนสมดุลได้ครับแน่นอนว่า N2O4 เนี่ยของเดิมนะครับจากสมดุลเดิมเนี่ยมันคือ 0.5 โมลครับ แต่ว่าตอนที่เราจะเริ่มรบกวนสมดุลครับก็ต้องมีการเติม N2O4 เพิ่มเข้าไปใช่ไหมตามที่โจทย์บอกนะ สมมติครับว่าเติมเข้าไปเนี่ยเท่ากับ A โมลครับติดตัวแปรไว้นะครับ ตอนเริ่มต้นนะครับมีของเดิมอยู่แล้วจากสมดุลเดิมแล้วก็ของใหม่ครับที่เติมเข้าไปเพื่อจะให้เกิดปฏิกิริยาการรบกวนสมดุลได้ครับ อันนี้ครับเติมเข้าไป A โมลนะ ส่วนนี้ก็ปริมาณเท่ากับสมดุลเดิมครับเป็น1โมลครับ โอเคนะครับ เมื่อมีการเติมครับ เติมสารที่สามารถรบกวนสมดุลเข้าไปได้แล้วเนี่ย ก็จะมีปริยานะครับในการปรับสมดุลครับ อันนี้น่าจะมีการปรับสมดุลไปด้านไหนครับ ในเมื่อเติมครับ เติมตัวนี้เพิ่มเข้าไปใช่ไหมการปรับสมดุลเนี่ยครับ ก็ต้องปรับสมดุลครับให้ไปทางขวาครับ ไปทางนี้นะ ถ้าเกิดว่าปรับสมดุลไปทางขวาครับ ก็แสดงว่า N2O4 เนี่ยจะต้องมีการใช้ออกไปนะครับ ถูกมีการสลายออกไปมากขึ้นนะ เมื่อสลายออกไปมากขึ้นเนี่ย ตรงนี้ต้องเป็นลบนะครับ N2O4 นะครับ ถูกเอาไปใช้งานมากขึ้น ซึ่งก็ไม่รู้ครับว่าไอการปรับสมดุลตรงนี้เนี่ย มันทำให้มีการสลาย N2O4 นะครับ ไปในปริมาณเท่าไหร่ครับ ก็ติดเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือตัวแปร B ครับ โอเคนะครับ อันนี้สลายไปครับเป็นลบ B ถ้าตรงนี้เนี่ยลบ B นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งสัมประสิทธิ์ด้านหน้าเป็น 2 ใช่ไหมตรงนี้ต้องเป็นบวก 2b ครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ระวังดีๆนะครับ หลายคนเนี่ยเข้าใจว่าไอการเติมแก๊ส N2O4 ที่จะรบกวนสมดุลเนี่ยไปเติมในช่วงเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ใช่นะครับ การรบกวนสมดุลเนี่ยเราต้องเริ่มต้นครับด้วยการเอาของเดิมครับจากสมดุลเดิมเนี่ยรวมกับของใหม่นะครับที่ใส่เข้าไปเพื่อรบกวนสมดุลตรงนี้ครับโอเคไหมต้องมีการใส่สารนะครับที่รบกวนสมดุลก่อน มันถึงสามารถมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อปรับสมดุลได้นะครับ ตรงนี้ถึงจะเป็นส่วนที่มีการปรับสมดุลนะโอเคนะครับ ตรงนี้มันถูกเอาไปใช้ครับลบ b อันนี้เพิ่มขึ้นมา 2b ครับ เป็นการปรับสมดุลเคมี และสุดท้ายครับที่ภาวะสมดุลใหม่เนี่ยปริมาณที่ได้ครับเขาบอกไว้แล้วว่ามี N2O4 นะครับ 0.72 โมลครับโอเคนะ อันนี้ได้ 0.72 โมลครับ ส่วนตรงนี้เท่าไหร่ครับ ตรงนี้ยังไม่รู้ใช่ไหมแต่เราสามารถคำนวณได้ครับ จากเดิมเนี่ยครับเราคิดค่า k เอาไว้ครับ ค่า k เท่ากับ 2 ตรงนี้ใช่ไหมเราสามารถใช้นะครับ สมการที่เราคำนวณหาค่า k เนี่ยมาคิดได้ครับว่าไอ้ส่วนเนี่ยครับของ NO2 เนี่ยภาวะที่มีการปรับสมดุลเรียบร้อยแล้วมีปริมาณเท่าไหร่นะครับ ค่า k ครับมีค่าเท่ากับ 2 ปริมาณของ NO2 ครับเรายังไม่รู้ใช่ไหมก็ติดเอาไว้นะ แต่ว่าโจทย์บอกมาแล้วครับว่า N2O4 เนี่ยมี 0.72 โมลครับ แทนจำนวนโมลเนี่ยครับลงไปในช่องความเข้มข้นได้เลยนะ เพราะว่าปริมาตรเนี่ยครับมันเท่ากับ1ลิตรพอดีจริงไหมอันนี้ก็เลยเป็นค่าความเข้มข้นโมลต่อลิตรได้ไปเลยนะครับโอเคนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถคิดได้แล้วครับว่าที่ภาวะสมดุลใหม่เนี่ยครับ NO2 เนี่ยมีค่าอะไรครับ จะมีค่านะครับเท่ากับ 1.2 ครับ ลองคิดเลขดูนะ อันนี้ครับมีปริมาณเท่ากับ 1.2 โมลต่อลิตรครับ หรือคือถ้าเกิดอยู่ 1 ลิตรเนี่ยก็มีเท่ากับ 1.2 โมลใช่ไหมแทน 1.2 เข้าไปตรงนี้ได้เลยครับโอเคนะครับ ค่า k เหมือนเดิมนะครับ ถึงมีการรบกวนสมดุลเนี่ย ค่า k ยังมีค่าเท่ากับ 2 เหมือนเดิม ก็เลยสามารถคำนวณครับ เอาค่า k ตรงนี้เนี่ยมาคิดหาปริมาณของ NO2 ที่สมดุลใหม่ได้ครับ เราได้แล้วครับว่า NO2 ที่สมดุลใหม่เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1.2 ใช่ไหมตอนนี้หาตัวแปรอะไรได้แล้วครับ เราสามารถหาตัวแปร b ได้แล้วครับ จากตรงนี้เห็นไหมครับ หาตัวแปร b ได้นะครับ เพราะว่า 1 เพิ่มเข้ามา 2b เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1.2 ครับ จากตรงนี้นะครับสามารถบอกได้นะว่าเริ่มต้นเนี่ยมี 1 ใช่ไหมเพิ่มเข้ามา 2b ครับจนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็น 1.2 ก็หามาครับจะได้ b นะครับ ตัวแปร b เนี่ยมีค่าครับเท่ากับ 0.1 ครับ โอเคครับได้ b นะครับจากตรงที่คำนวณตรงนี้นะ ก็แทน b ตรงนี้ครับเข้าไปที่ส่วนนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นลบ 0.1 ใช่ไหม ดังนั้นครับก็ทำนองเดียวกันครับที่ส่วนนี้ เนี่ยครับเราสามารถเขียนสมการได้เหมือนกันครับ ก็คือ 0.5 ครับ 0.5 นะ บวกกับ a แล้วก็ลบกับ b ครับ ลบ b ตรงนี้เนี่ยก็คือลบ 0.1 ใช่ไหมลบ 0.1 ครับ จะเท่ากับ 0.72 ครับ ผลลัพธ์สุดท้าย ติดตัวแปร a ตัวเดียวแล้วครับ คราวนี้ก็สามารถหามาได้แล้วครับว่า a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ a นะครับ คิดจากสมการตรงนี้นะ จะได้ a เท่ากับ 0.32 ครับ a ไป 0.32 ก็คือส่วนที่โจทย์ต้องการถามหาพอดีครับ เรากำหนดไว้แล้วครับว่าเติมแก๊ส N2O4 เนี่ยเข้าไปเท่ากับ a โมลใช่ไหมคำนวณ a ออกมาได้ครับเท่ากับ 0.32 ตรงนี้ก็เป็นคำตอบได้เลยครับ ตอบข้อ 2 นะ จุดสำคัญของข้อนี้ครับก็คือ เราต้องกำหนดตัวแปรดีๆนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าหลายคนเนี่ยไปกำหนดครับตัวแปรปริมาณแก๊ส N2O4 ที่เติมเข้าไปเนี่ยครับในช่วงเปลี่ยนแปลงครับ ซึ่งไม่ใช่นะ เราต้องเติมครับในช่วงเริ่มต้นครับ เอามันไปรวมเนี่ยกับปริมาณครับจากสมดุลเดิมเข้าไปเลยครับโอเคไหมเพราะว่าตรงนี้เป็นเรื่องของปฏิกิริยาการรบกวนสมดุลครับ ดังนั้น ตอนที่มันมีการเริ่มต้นเนี่ยต้องมีปริมาณสารเดิม รวมกับปริมาณสารนะครับที่เติมเข้าไปเพื่อรบกวนสมดุลด้วยครับ เสร็จแล้วครับมันเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่เนี่ยค่อยกำหนดเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งครับ หลายคนจะเข้าใจว่ามันมีตัวแปรที่ต้องหาแค่ตัวแปรเดียวไม่ใช่นะครับ มี 2 ตัวแปรนะคือ ตัวแปรที่เป็นปริมาณของ N2O4 ที่เติมเข้าไปครับที่เราต้องการหานะ กับตัวแปรครับที่เป็นค่าการเปลี่ยนแปลงนะครับของปริมาณสารครับที่กำหนดเป็นตัวแปร b ตรงนี้นะ เราสามารถอาศัยเนี่ยการหาตัวแปร b ครับจากค่า k ครับที่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เห็นไหมค่า k สมดุลใหม่สมดุลเดิมเนี่ยมันเหมือนกันครับ ก็สามารถใช้ตรงนี้เนี่ยครับค่า k ที่เหมือนเดิมเนี่ยคำนวณหาตัวแปร b แล้วตัวแปร b ตรงนี้ครับไปคำนวณหาตัวแปร a ต่อได้ครับจากปริมาณของ N2O4 ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อ 2 นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ 2 ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวท แล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับพี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับเนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับในสนามสอบ 9 วิชาสามัญและ PAT 2นะครับน้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับเวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับมาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับเรียนในกลุ่ม Facebook ครับดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหมซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน 3 ปีครับภายใน 3 ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับเรียนได้เต็มที่เลยครับใน 3 ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน 3 ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับหรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem12 นะครับสามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ 2 ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับก็มาสอบถามนะครับได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ